สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ วันนี้ชั่งก่อนชกหงแดงไม่ได้อยู่หน้าตาชั่งนะหงแดงเดินทางมาที่อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์วันนี้มาทอดผ้าป่าโรงเรียนนะขอโทษ FC ด้วยแต่ข้อมูลของหงแดงวันนี้ออกจากหน้าตาชั่งออกมาจากเพื่อนๆที่ไปทำชั่งก่อนชกที่หน้าตาชั่งมวยไทย7 สีสอบถามทุกอย่างเรียบร้อยวันนี้ได้น้ำหนักใครมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนเรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไงเรทเนี่ยภานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตล่าสุดไหมหงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่ 29 ไกรทองพิยูผ้าใบวันนี้เจอขจรไกลเพชรเกียรติเพชรหรือว่าสุดยอดเอราวัณ120เมื่อเช้านี่ไกรทองมา 121.2 นะลดน้ำหนักปอยแรกเนี่ยเหลือ 120.4 หลังจากนั้นก็ทำการลดต่อเนื่องตอนนี้ทำการลดอยู่นะขณะที่รายงานเนี่ยเหลืออยู่ 0.4 การลดน้ำหนักนี่ค่อนข้างตึงพอสมควรขณะที่ขจรไกลเพชรเกียรติเพชรมาตามพิกัด 120 นะ ไกรทองเนี่ยขึ้นมาเก็บตัวกับพี่ตู่สอโชคมีชัยได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วการลดน้ำหนักในวันนี้ค่อนข้างตึงนะมองว่าไกรทองเริ่มที่จะโตนะการคุมน้ำหนักเริ่มที่จะยากนิดหนึ่งวันนี้ขอบอกว่าตึงมากๆเรทเปิดมวยคู่นี้นะไกรทองต่อรอง มวยคู่นี้พลิกใหม่เลยนะ FC วันนี้พลิกใหม่เลย วันนี้หงแดงมองว่าไกรทองลดน้ำหนักเยอะ ต่อยคู่แรกกลางวัน ดูว่าตึงนะ FC โอเคอาจจะชกเคลื่อนไหวบ่อย การเคลื่อนไหวบ่อยทำให้ระบบหายใจกล้ามเนื้อ การยืนระยะดูมั่นคงแต่วันนี้ไกรทองลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะหงแดงมองว่าการลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะวันนี้ชกคู่แรกกลางวันดูว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาขณะที่ขจรไกลวันนี้สรีระรูปร่างดีนะ FC ไกรทองเนี่ย ขจรไกลนี่สรีระรูปร่างดีสูงมากๆมองว่าประมาณ180สูงกว่าไกรทองเยอะแล้วก็มาน้ำหนักค่อนข้างดี วันนี้เข่าในอาชีพไกรทองขณะที่ขจรไกลนี่ครบเครื่อง เดินเสียบเดินแทงหมัดแข้งขวาออกได้ดีวันนี้เปลี่ยนใหม่นะ FC นะ วันนี้ให้ข้ามมาอยู่ ไกลขจรไกลนะข้ามมาอยู่ขจรไกลเลทเปิดไกรทองต่อรองเลทเปิดนะไกรทองต่อรองวันนี้ คู่หนึ่ง ให้รองไปที่มุมน้ำเงินขจรไกลเพชรเกียรติเพชรวันนี้สรีระรูปร่างดีกว่าน้ำหนักมาดีเหลือเกินวันนี้เบียดบท จะเบียดเฉือนชนะไกรทองพียูผ้าใบซึ่งลดน้ำหนักค่อนข้างตึงได้ในที่สุดชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2เนี่ยหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมวันนี้เจอกับนี่เลยสายนาทีสอรุ่งโรจน์113หนึ่งธรณีมา 113.4 นะขณะที่ สายนาทีก็มา103 113.2 นะแล้วขึ้นชั่งปรากฏว่าหนึ่งธรณีเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดได้113ขณะที่ สายนาทีมา 112.8 ต่ำเขาพิกัดนิดหน่อย มวยคู่นี้เรทเปิดนะเรทเปิดนาทีนี้สายนาทีต่อรองกูรูเกาจิ้งเขามองว่าสายนาทีนี่เป็นมวยมีนาทีทองนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวแล้ว2ไฟที่เจอกันเนี่ยถือว่าเป็นศึกล้างตานะเป็นสายนาทีเคยชนะมา2ครั้งครั้งแรกเนี่ย เป็นหนึ่งธรณีนะออกนำไปก่อนได้นับในยก4แต่ปลายยก4กะเอาเขาตายนะโดนสวนหล่นให้กับกรรมการนับแล้วก็แพ้ไปสุดท้ายมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่วันลุมพินีในรูปแบบ3ยก นวมเปิดนิ้วเป็นสายนาทีนะ ต่อยหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมน็อกในยกที่1โอ้โหวันนี้มาเจอกันในรูปแบบมวยไทย5ยก วันนี้กูรูเกาจิ้งเขาชี้ไปที่สายนาทีเป็นมวยนาทีทองมองว่าออกนำไปก่อน แต่มุมมองของหงแดงมองว่าถ้าเกิดว่าสายนาทีนะต่อยไม่หลับไม่หล่น เดินไม่ คือปิดเกมปิดฉากไม่ได้วันนี้หงแดงมองว่าหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมค่อนข้างที่จะรวดเร็วอาวุธเยอะหลากหลายกว่าวันนี้หงแดงมองว่าคู่นี้รองได้นะ FC วันนี้ให้รองไปที่หนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมจะเบียดเฉือนชนะสายนาทีสอรุ่งโรจน์ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จ มองว่าอาวุธหลากหลายกว่า มาที่คู่3คู่3เนี่ย สองพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพรนะเจอกับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัย118สองพยัคฆ์มา 119.4 นะเกินพิกัดไปที่ 1.4 ขณะที่ เหนือพยัคฆ์มา 111.8 ตามพิกัดนะ FC มาร้อยมาร้อยที่มาที่ 117.8 นะต่ำกว่าพิกัดนิดนึงมาที่พิกัดน้ำหนัก 117.8 ต่ำกว่าพิกัด 0.2 ขณะที่2พยัคฆ์ ลดน้ำหนัก 1.4 ปอนด์โอ้โหมาค่อนข้างตึงนะ มาค่อนข้างตึง ปอยแรกเนี่ยเหลือ 118.6 นะเหลือ 118.6 ลดน้ำหนักของ2พยัคฆ์นะปอย2เนี่ยเหลือ 118.2 แล้วสุดท้ายก็ลดผ่าน มวยคู่นี้เรทเปิดนะเรทเปิด2พยัคฆ์ ต่อ 53 2พยัคฆ์นี่ซ้อมอยู่จักรยานมวยไทยนะ FC ซ้อมอยู่จักรยานมวยไทยจังหวะฝีมือครบเครื่อง อาวุธหลากหลาย ขณะที่คู่ต่อสู้ขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นหลากหลายเหมือนกันจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งนั้นแหละ มวยคู่นี้หลักเหลี่ยม IQ ก็อยู่ที่2พยัคฆ์ส่วนเหนือพยัคฆ์เนี่ยก็ครบเครื่อง เลทเปิดนะเลทเปิด2พยัคฆ์ต่อ 5-3 กูรูเกาจิ้งเขามองว่า2พยัคฆ์เนี่ย ดูว่าหลากหลายดูว่าอาวุธนี่หลากหลายนะ ครบเครื่อง วันนี้ต้นๆน่ะสองพยัคฆ์จะไปก่อน แต่หงแดงมองว่าไปปลายวันนี้เบียดชนเบียดชน วันนี้สองพยัคฆ์มาลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะแล้วหายไปกว่า4 เดือนกลับมาเที่ยวนี้ ระบบหายใจกล้ามเนื้อความแข็งแรงไปถึงไหนถือว่า เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆวันนี้นะวันนี้เรทเปิดต่อ 5-3 มวยคู่นี้สวนรองเหนือพยัคฆ์ได้ ทำไมถึงบอกสวนรองเหนือพยัคฆ์ได้หงแดงมองว่า2พยัคฆ์ล่าสุดที่เจอเพชรฤทธิ์ที่ช่อง7เนี่ยนะโอ้โหหมด 2-3 ยกเนี่ย2พยัคฆ์ดูดีกว่าหลายเข่งอะ ดูดีกว่าหลายเข่งหลังจากนั้นก็ถูกเพชรฤทธิ์นะเดินเบียดเดินชนเล่นเข่าใน ปลายสองพยัคฆ์มียุบมีย่นวันนี้เหมือนกันหายไป4 เดือนหายไป4 เดือนกลับมานี่มียุบมีย่นไหม วันนี้เหนือพยัคฆ์นะมองว่าครบเครื่องในเหนียวแน่นเดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน ถ้าเกิดว่า2พยัคฆ์ยุบย่นวันนี้เรทต่อ 5-3 สวนรองได้มุมมองของแดงนะมองว่าสวนรองได้วันนี้2พยัคฆ์ ดูว่า หายไปนานวันนี้ถ้ายืนได้ก็เบียดคู่ขี้สูสีแต่ถ้ายืนไม่ได้วันนี้เสร็จเหนือพยัคฆ์คู่3นะวันนี้หงแดงนะหงแดงให้รองไปที่เหนือพยัคฆ์เรทเปิด2พยัคฆ์ต่อ 5-3 วันนี้คู่3ให้รองไปที่เหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์จะเบียดเชียนนะ2พยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพรเบียดเบียด มาที่คู่เอก โยคิรีทีเอ็นมวยไทยเจอฉลามดำในยกเอท่าสลา โยคิรีเมื่อเช้าเนี่ยก็ มาตามพิกัดนะมาตามพิกัด มา 119.4 ไปชั่งแล้วก็ได้ 119 ขณะที่ฉลามดำก็มาประมาณนั้น แล้วก็ไปชั่งก็ได้ตามพิกัด ผ่านด้วยกันทั้งคู่นะเรทเปิดฉลามดำต่อ 5-4 นะ FC ทำไมถึงต้องฉลามดำต่อ 5-4 เขามองว่าฉลามดำดีๆดูว่าครบเครื่องหลากหลาย ครบเครื่องหลากหลายขณะที่หยกคีรีเนี่ยในเหนียวแน่น เข่าแหลมแทงเจ็บชกแพ้ยากเหนียว แล้วก็นาทีนี้มีหมัดมาเสริม เคยเจอกันมา ฉลองวันเกิดโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรวันนั้นหยกคีรีนะ เป็นรองสุดกูเลยเป็นรองหลายเข่งอ่ะเป็นฉลามดำออกนำไปก่อนแต่หยกคีรีเมื่อเกาะเกี่ยวไม่ได้ก็ผันตัวเองมาเป็นมวยหมัดโอ้โหแล้วก็ทำได้ดีวันนั้นต่อยฉลามดำเอ็นไปเอ็นมาวันนี้มาเจอกัน อีกครั้งนะศึกล้างตาเป็นคู่เอกเลทเปิดฉลามดำต่อ 5-4 ฉลามดำวันนี้นะ จะต้องชกด้วยสติปัญญาวันนี้ จะต้องแบบไม่บู๊ล้างผลาญนะโอ้ไม่ยืนซดยืนแลก ไม่ในไม่เล่น ขณะที่ต้องเล่นในก็ฉลามดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นมวยเข่า มดคันไฟนี่ไม่ธรรมดาพลิ้วบิดออกซ้ายขวา แต่ขณะที่ ในไม่แลก นอกเด็กก็ต้องห้ามโดนเหมือนกันวันนี้ต้องชกด้วยสติปัญญา วันนี้หงแดงมองว่า โยคีรีนะวันนี้จะไม่ปล่อยให้ฉลามดำลอยนวล ต้นมาดีเดินใส่เลยหงแดงมองว่าจะต้องเดินใส่อะถ้าไม่เดินใส่ก็วันนี้รับแข้งอ่วมวันนี้จะต้องเดินใส่เดินต่อยเดินขู่เดินต่อยเดินขู่แหละแล้วก็ไปปลายก็ขยมรักษาทรงมวยวันนี้ถ้า โยคีรีนะเดินต่อยเดินขู่แล้วขยมได้ฉลามดำยุบย่นนี่เสร็จแต่ขณะที่เกิดว่าโยคีรีขยมกดเกี่ยวไม่ได้ต่อยไม่หลับไม่หล่นวันนี้ฉลามดำชกด้วยสติปัญญาถีบซ้ายวางขวาถีบซ้ายวางขวาอย่าให้ฉลามดำถีบทำทรงได้นะวันนี้ถ้าเกิดว่าฉลามดำถีบทำทรงได้วันนี้โอ้โยคีรีลำบากวันนี้มวยคู่นี้เลทเปิดฉลามดำต่อ 5-4 หงแดงก็ยังชอบไปที่ฉลามดำนะชอบไปที่ฝีมือครบเครื่องหลากหลายวันนี้ต้องชกด้วย สติสัมปชัญญะชกด้วยสติปัญญา ไม่บ้าไปตามคู่ต่อสู้วันนี้ฉลามดำจะเบียดเฉือนชนะโยคีรีทีเอ็นมวยไทยเบียด ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ มาดูมวยรักมวยชอบหนึ่งนะวันนี้ชอบมากชอบไปที่ฉลามดำวันนี้หงแดงมองว่าฉลามดำได้รับบทเรียนมาจากไฟที่แล้วเห็นแล้วว่าวันนั้นตัวเองต่อยแพ้ยังไงทำไมถึงต้องแพ้วันนี้หงแดงมองว่าพี่ตู่นะ ต้องเอาบทเรียนตรงนั้นมาปรับปรุงแก้ไขวันนี้จะต้องแก้ทางให้ฉลามดำและวันนี้ฉลามดำจะเบียดเฉือนชนะโยคีรีทีเอ็นมวยไทย ด้วยการได้รับบทเรียนเมื่อครั้งชกฉลองวันเกิดโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรวันนี้ จะล้างตา เฉือนชนะโยคีรีทีเอ็นมวยไทยได้แบบสนุกเลทเปิดฉลามดำต่อ 5-4 ชอบหนึ่ง ชอบมากวันนี้ชอบไปที่ฉลามดำชอบ2นะวันนี้หงแดงเปลี่ยนใหม่เลยชอบมาที่ขจรไกล มองว่าขจรไกลสรีระรูปร่างดีนะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่คู่ต่อสู้มาตึงเหลือเกินมา 121.2 ลด 1.2 ใช้เวลาลดนานลดค่อนข้างเยอะแล้วตึงมากๆนะโอ้โหลดค่อนข้างตึงวันนี้ขณะที่คู่ต่อสู้ขจรไกล มาสบายมากๆวันนี้เลทเปิดไกลทองต่อรองวันนี้คู่หนึ่งให้รองไปที่ขจรไกลเพชรเกียรติเพชรชอบ2นะชอบไปที่ขจรไกลวันนี้2ตัวเลย1ฉลามดำกับขจรไกลนี่ถือว่าเป็นมวยแพ้ยากมุมมองของหงแดงนะถือว่าเป็นมวยแพ้ยากวันนี้ทำเป็นทีเด็ดได้ทีเด็ด1ฉลามดำทีเด็ด2ขจรไกลส่วน ชอบ3วันนี้ชอบไปที่1ธรณีกวยบางคอแหลมคู่นี้เบียดเบียดนะพลิกได้คู่นี้เบียดเบียดพลิกได้มองว่าสายนาทีก็มีนาทีทองต่อยคู่ต่อสู้ยุบย่นได้ถ้าเกิดว่าต่อยคู่ต่อสู้ยุบย่นวันนี้1ธรณีก็โดนไม่ได้ถ้าเกิด1ธรณีโดนมีหลับมีหล่นแต่ขณะที่นอกนะมองว่า1ธรณีนี่หลากหลายครบเครื่อง วันนี้หงแดงมองว่า1ธรณีจะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยอาวุธมวยไทยที่หลากหลายคล่องแคล่วว่องไววันนี้ดูเร็วกว่าเลทเปิดต่อรองโอ้โหถือว่าเป็นเรทที่แบบ คลีนแบบใกล้เคียงกันมากวันนี้สวนรองไปที่1ธรณี1ธรณีจะเบียดเฉือนชนะสายนาทีสอรุ่งโรจน์ล้างตาได้เป็นผลสำเร็จวันนี้ต่อยเป็นคู่2ถือว่าเป็นคู่2ที่น่าดูส่วนชอบสุดท้ายชอบ4เนี่ยวันนี้ให้อยู่ไปที่เหนือพยัคฆ์นะ หงแดงมองว่า2พยัคฆ์เนี่ยหายไป4เดือนเนี่ยกลับมามียุบมีย่นไหมวันนี้ยืนระยะหงแดงมองว่าปลายปลาย2พยัคฆ์ ชอบเหี่ยวปลายนะ2พยัคฆ์ชอบเหี่ยวปลายยืนระยะไม่ค่อยได้วันนี้เจอมวยเบียดมวยบท2พยัคฆ์ส่วนมากจะชอบเหี่ยวปลายวันนี้มองว่าเหนือพยัคฆ์อาจจะดูว่า ช้ากว่าแต่ขณะที่ช้ากว่ามองว่าชัวร์อาวุธหนักแรงในเหนียวแน่นวันนี้เบียดชนเบียดชน2พยัคฆ์ยืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้วันนี้เสร็จแต่ถ้ายืนได้วันนี้ก็2พยัคฆ์ก็สามารถมาได้แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่เหนือพยัคฆ์ชอบไปที่ มีนาทีพิเศษนะเป็นมวยแข้งขวาดีแล้วมีในดีวันนี้เบียดชนเบียดชนไม่ปล่อยให้2พยัคฆ์ลอยนวลวันนี้ยืนระยะมองว่าเหนือพยัคฆ์มั่นคงกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ2พยัคฆ์ ลูกเสด็จแม่บางไพรสนุกนี่คือมวยไทย7 สีอาทิตย์ที่29 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดมาพร้อมกับเรทราคาต่อรองล่าสุดช่างก่อนชกไม่ได้ไปก็จริงอยู่แต่ทุกอย่างโอ้วันนี้ขอบอกว่าเพียบพร้อมมากๆวันนี้ ก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนอยู่ดีมีแหงวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ